เอาละสวัสดีเรามาุษย์ทังหลายวันนี้จะเป็นวันที่พวกเจ้าราอคอยอย่างแน่นอนข้าทั้ง4ีขอให้สัญญาว่าข้าจะไปตามล่าดิวหลอกและก็ชาหัวมันออกมาให้พวกเจ้าสะใจกันทุกคนอย่างแน่นอนยังไงในวันนี้ไอ้นิวหลอกมันก็ต้องตายอย่างแน่นอน ครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมอาร์ตนะครับเซอร์ไบเวลเดอะเซนเตอร์นะครับผมเดนิพาร์ทนี้นะครับภารกิจหลักๆของเราก็คือจะพามังกรนะครับตัวที่เหลือไปเวลกันนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะพาไปเวลนะครับผมจะแนะนําแต่ละตัวให้รู้จักก่อนดีกว่าก็ตัวแรกนะครับชื่อว่าซ a ลลัมบนเดอร์นะครับเป็นมังกรธาตุไฟเลเวล748นะครับตัวนี้เลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวที่2มาย่าครับรู้สรรพคุณกันแล้วว่าโหดขนาดไหนในการทำค่าสลบนะครับตัวที่3นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเวลนะครับผมและคาดว่าน่าจะโหดพอสมควรส่วนตัวที่สี่นะครับตัวนี้ชื่อว่าชมพู่แล้วก็ตัวนี้มีเพศด้วยนะครับตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับผมคิดว่าถ้าเราหาเพศผู้ได้มันน่าจะสมพันธ์กันได้นะครับผมก็สําหรับเพศผู้ผมตั้งชื่อว่าไอเย็นนะครับเย็นกับชมพู่จะต้องผสมพันธุ์กันแล้วก็สร้างลูกออกมาให้ได้หนึ่งตัวแต่ว่าตอนนี้เรายังหาตัวผู้ไม่ได้นะเอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับตัวที่ผมจะพาไปก็จะมีมังกรน้ําแข็งนะครับหตัวกับชมพู่นะครับ1ตัวเราจะไปเก็บเวลกันครับผมตัวหลักๆที่เราจะเน้นในวันนี้ก็จะเป็นชมพู่ชมพู่นี้จะเป็นสายโหดแล้วก็เป็นกุญแจสําคัญในการฆ่าเจ้านิวหลอกด้วยครับตัวนี้สําคัญมากๆครับขาดชมพู่ไปนิวหลอกไม่มีทางตายแน่นอนครับผมโอเคเริ่มเวลกันเลยดีกว่าัะเพื่อไม่ให้มีการเสียเวลาครับจัดเต็มจัดตักจัดไปเพื่อนตายเคยแดไว่ชมพู่อะ โลละยี่ห้าสองโลห้าสิบสี่โลร้อยน้องไม่รู้มึงจะบอกกูทำไมกูคิดเลขเป็นตอนนี้สตามิน่าหมดสตามิน่าต้องอัดไปเลยครับประมาณห้าพันนะครับผมตอนนี้สตามิน่าไปห้าพันแล้วนะครับเลือดเลือดตัวนี้ต้องการที่5้าล้านครับเลือดไปห้าล้านแล้วนะครับแล้วก็ที่เหลือครับดาเมจดาเมจรัวๆไปเลยครับดาเมจผมต้องการที่หนึ่งแสนตัวนี้ มีแววว่าดาเมจจะถึงแสนนะครับเพราะว่าขึ้นเยอะมากๆแล้วก็สปีดเอาไปที่150นะครับผมโอเคที่เหลือดาเมจไปเลยครับดาเมตต้องการ100 0 0แส,สตามิีน่าก็เดี๋ยวเป็นไปได้อยากจะให้ได้สัก1,000 0น,น,นะครับตอนนี้ดาเมจไป1 1 6 7 4แลน้วะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะสลับกันขี่ระหว่างชมพู่กับไอเซอร์นะครับเวลแถวๆนี้แหละไม่ต้องไปไกลครับ เฮ้ยเจอคาโนพิษจัดการไปก่อนเลยเพื่อนคือไอ้พวกนี้มันเกิดบ่อยมากๆครับเดี๋ยวผมจะขอเคลียร์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผมไม่เป็นไรแต่ว,ว่าตอนนี้มังกรน้ําแข็งบินช้ามากๆเดี๋ยวผมจะขออัพมังกรน้ําแข็งแป๊บหนึ่งเฮ้ยลิงตายเว้ยลิงไฟมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว,ยว,ยวต้องมีตัวหนึ่งที่อยู่นิ่งนะครับลงจอดลงจอดอัพสปีดให้มังกรน้ําแข็งก่อนครับ สปีดเอาไว้ที่150เท่ากันนะครับผมตัวนี้ก็เน้นดาเมจเหมือนกันครับดาเมจตอนนี้ไป8,861แล้วไปลุยกันต่อขาไม่แค่หมดเลยมึงเต็มตัวตายตานบนนั้นอะไรเนี่ยเฟดซอลหรอปล่อยไปไเพราะว่ามันมีเฟดซอลสายพันแชมเปี้ยนด้วยนะครับตอนนี้ชมพู่ละว่าแหลกเลยครับไม่มีปานีใคร ผมว่าไปเกาะลาวามันน่าจะขึ้นไวกว่านะเพราะว่ามันจะมีพวกทีเล็กอินโดวินัสเล็กใจแกนมันน่าจะให้ประสบการณ์สูงกว่าคิดว่านะตอนนี้ผมก็จะแยกตัวกับมังกรน้ําแข็งนะครับให้มังกรน้าแข็งอรารวาดบริเวณนี้ไปก่อนครับผมจะเรียกมันตามมาเป็นระยะครับส่วนเราก็จะเดินหน้านะครับลุยอย่างเดียวครับดัดไปเลยเพื่อลุยยาวๆลุยไปตอนนี้มันกําลังลุยอยู่ครับปล่อยให้มันเป็นอิสระไปเลย ไปดูด้านบนกันว่ามีโดมินัสเล็กหรือเปล่าเด้กฆ่าไม่ง่อหมดเลยลวาวาร้อนแรงร้อนระอุมากมากครับตายตายไปโดมินัสเล็กอยู่ไหนอยากเจอมันมนากมากหาไม่เจอเลยครับวันไหนมาตามล่ามันอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอถ้าวันไหนไม่อยากเจอได้แม่งออกมาเต็ไมไปหมดเลยรามีนาผมว่าประมาณสักหมื่นห้าถึงสองหมื่นกำลังสวยครับ เป็นงั้นเราจะสู้ยากไงฆ่ามันฆ่ามันชมพู่ลุยไปเลยฆ่ามันให้หมดบกตัวนี้ด้วยจัดไปตายเจออินโดไม่นัทเล็กแล้วครับอยู่ข้างล่างเลยฆ่ามันแม่งมีสองตัวเลยครับตายไปหนึ่งแล้วครับอีกตัวหนึ่งไม่ตายครับผมเรียบร้อยเลยเลเวลร้อยสามสิบไอตัวแรกที่ตายนี่เลเวลเท่าไหร่เลยไม่ทันดูเดี๋ยวลงไปดูเลเวลอินโดไม่นัทเล็กแป๊บหนึ่งครับเลเวลเท่าไหร่เลเวลห้า โอ้ยตัวนี้เลเวลน้อยมากๆครับเลเวลหเองโอเคไปเวลกันต่อเลยตอนนี้ข้ามประสบการณ์เราเป็นยังไงบ้างเอ่ยเลเวลยังไม่ตันนะครับยังได้อีกเยอะครับผมเอาต่ออย่าปล่อยให้คนชั่วร้อยนวลข้ามมันให้หมดเจอแอร์ดอปสีม่วงด้วยเอาดิรออะไรอะเอาให้หมดของดีใช้ได้จัดมาเพื่อนได้ของดีมาพอสมควรนะครับ ไาเผาไห้หมดเลยฆ่ามันได้หมดทุกตัวอย่าให้ตัวไหนรอดไปได้ตายเละตุ่มเปะเละกันแน่นอนขอบอกเลยวันนี้ไม่มีใครรอดใครอยากตายเข้ามาได้เลยเผาเรียบครับตายละในระนาบหมดไม่ว่าจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ครับตายหมดกระจุยไปตายโอ้โหโคตรสัใจเลยว่ะมังกรใบเบิร์น โหดมากๆครับขอบอกเลยว่าโหดสุดๆแต่ว่าค่าสลบมันมหาศาลจริงๆครับยอมรับเลยผมจับนานมากๆเลยครับตัวนี้แต่โหดอะจริงๆแล้วก่อนที่เราจะได้ผลึกับตัวนี้จะโหดลองจากกีโมเนวุตเลยนะครับเป็นตัวที่จําเป็นมากๆเดี๋ยวผมจะขออัพสตาร์น่าครับหนึ่งมืนเลยครับผมเวลเราก็มาเกือบๆตันแล้วครับอีกประมาณ1นึ่งแสนกว่าๆก็เรเวลตันครับผมตาเบตตต่อเลยไอตัวอะไรตัวอะไร คาโน่อุ้ยคาม่นใจถึงเกินไปเปล่าจริงๆอยู่บนพื้นเราก็ไว้ใช้ได้นะครับแต่มันไม่สานใจเท่าอยู่บนอากาศไงเป็นมังกรมันก็ต้องบินนี่จะเดินทำไมเราไม่ใช่เครืนเดินดินเราวินได้นี่ะนีแหละมังกรกระทุยไปเรียบร้อยหมดครับระเนระนาดแอ่งน้าที่สไปโนเยอะนะจัดให้เพื่อนจัดไปเลยอ๋อแอ่งน้ํานี่จะเป็น บ่ดน้ำพุร้อนหรือเปล่าเนี่ยมันมีไฟขึ้นมาจากน้ำนะครับคอมโดโดน่าจะเยอะเพราะว่าได้ยืนเสีย,เยงเพลง,ง,งเบาๆนะครับมีเพลงคออยู่จัดไปเพื่อนจัดให้จะได้ไม่ต้องทอรมานเละหมดอ,อีกหนึ่งแสนครับเลเวลตันนมำพุเราเลเวลใกล้จะตันแล้วนะครับวนอีกสักรอบนึงก็น่าจะตันแล้วฆ่าแลกฆ่าไม่ได้หมด วันนี้แอร์ตกสีพ่วงเยอะมากๆเลยครับอันนี้อันที่2แล้วนะที่เราเจอไปเอาอีกหนึ่งอันครับจัดมาก็ยังคงมีของดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทําให้เราตัวหนักพอสมควรด้วยเดี๋ยวเราจะเอาของที่ไม่จําเป็นนะครับใส่มังกรไว้ก่อนใส่ไปรัวๆเลยใส่รัวๆวยาเขียวเราติดไปกับมังกรด้ว่าบทหนึ่งเอามายาเขียวนี่ค่อนข้างจะสําคัญไปต่อ รู้สึกว่าไดาโนเสาร์จะเริ่มบางแล้วนะครับโดนเราเล่นไปเมื่อกี้เละเทะตุ้งเป้ครับผมถ้าผมมีออกซิเจนนะผมจะลงไปใต้น้ําครับเพราะว่าใต้น้ํานี่ได้ประสบการณ์ไวไม้มากๆครับตกด้านบนเต็มตัวตายได้เลยตายเดี๋ยวตันยังโอ้โหอีกสักพักหนึ่งครับแต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะโหดพอแล้วแหละเดี๋ยวเราไปหามังกรน้ําแข็งกันเลยดีกว่าครับโอเคล้ว เดี๋ยวค่อยให้ชมพู่มบินตามมาก็ได้ครับผมไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่วันนี้ยังไงดิวหลอกก็ต้องตายครับตามมาตามมาตามมาพัสี่อนพัสีบก่อลเดี๋ยวอัดตาเมจไปเลยครับถ้าได้สองแสนจะดีมากตอนนี้ชมพู่เหลืออีกแค่สองทันนะครับเเวลตันแมงปองจัดไปตายไปน้องเฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ยหลนแม่งแล้วมังกรเสร็จขึ้นไปนู่นแล้วด้วยเบยเลยขึ้นไงวะเนี่ยกระโดดขึ้นได้ปะเกือบถึงแม่งนกมาเต็มเลยข้ามดีข้ามดีนกมาจากไหนวะเนี่ยมาโคตรเยอะใจะเย็นใจเย็นกำลังจะขึ้นมังกรอยู่เนี่ยมาขึ้นมังกรแล้วอยากตายใช่ไหมเดี๋ยวจับให้รู้จักไหมไอเซอร์รู้จักเปล่าตายไปไอเซอร์ได้กี่ขั้นแล้วไม่รู้ครับ ไปไปอาราวาสที่เกาะลอยฟ้ากันต่อเพื่อนเอาละครับขณะนี้ผมก็มาถึงเกาะลอยฟ้าแล้วนะครับแล้วก็ได้เจอกับพี่บอดอีกุนะครับยังคงอยู่ครับผมตัวที่เราเจอจากพาร์ทก่อนนะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็อาราวาสให้เต็มที่กันเลยตอนนี้ชมพู่ก็ตามหลังผมมานะครับยังคงปลอดภัยนะครับอยู่ดีมีสุขอันนั้นนกอะไรนกอะไรเนี่ยตัวเนี้ยจัดไปแบทแอดอาร์เจนเลอสามรเจลด7 0 ตอนนี้ทุกทุกตัวนะครับเริ่มจากเลเวลเยอะแล้วเพราะว่าผมได้อัปเดตนะครับริฟิ่งเข้า50มาแล้วครับผมแล้วก็งูมาจากไหนว่างูเต็มไปหมดเลยปกติมันไม่มีงูดีกว่าตรงเนี้ยมาผิดบอกหรือเปล่าวะยังไงเดี๋ยวพับตัมมีน่าก่อนครับตัมมีน่าผมน้อยมากๆเลยครับผมตัมมีน่าเราต้องการที่5,000นะครับเป็นอย่างน้อยอัพไปก่อนเลยโอเคแล้วก็ดาเมจรัว ดาเมทเอาไว้ที่2 0 0 0 0ืนก่อนแล้วก็เลือดครับเลือดตัวนี้จะเอาไว้ที่หนึ่งล้านนนะครับที่เหลืออัดดาเมทไปเลยสปีดร้0สแล้วกันน้ำหนักคันหนึ่งโอเคน้ำหนักไป 3- 3 0 0นแล้วนะครับที่เหลืออัดดาเมทไปเลยครับได้เท่าไหร่ได้4 2 0 0 0ันเท่านี้ก็โอเคแล้วจับไปฆ่ามันให้หมดฆ่าให้หมดทุกทัวรเรียบร้อยกระจุยกระายอาราวาดเลยครับจัดหนักจัดเต็มโอ้โห เดี๋ยวต้องเอาชมพู่ไว้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวชมพู่มันจะหายซะอีกเพราะว่าชมพู่ตอนนี้เลเวลเหลือแค่2ขั้นเท่านั้นตันแล้วครับเราจะเว้นอัปกรน้ำแข็งต่อเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกองทัพของเรานะครับที่ผมยังไม่ได้มาพากลับเนื่องจากว่าผมไม่มีอุปรกรณ์ในการผลก้ายนะครับเราจะมาพากลับในพาร์ตต่อๆไปก็แล้วก,กันครับผมเพราะยังไงก็ไม่มีใครสู้พวกมันได้แล้วครับ ายจันตัวตายห,หมดได้เลยทุกตัว,ตวหาที่อยู่ใหม่กันได้เลยพี่น้องพามันมาก่อนนี่ทีไรแม่งฝนตกทุกทีแล้วฟ้าผ่าดังด้วยโอ้โหขึ้นด้านบนต่อเลยครับตรงนี้ก็มีน้ําตกสวยงามวันนี้ฝนมันตกก็จริงแต่ฟ้าใสนะฟ้าใสมากๆเลยครับเดี๋ยวพักฟื้นสตามิน่าก่อนได้รีวิวมาน่าจะหลายขั้งอยู่ครับ อัพดาเมจรัวๆเลยตอนนี้ดาเมจไปห้าหมื่นแล้วครับละาวาดต่อไปลุยต่อจาหยุดข่ามันให้หมดตอนนี้ดูชื่อกันเองเลยนะครับผมดูชื่อไม่ทันแล้วครับก็จะมีพวกแบดแอกับพวกตัวธรรมดานเนี่ยนะครับผมนกไฟนกไฟจะเอาไอไว้เพื่อนเดเวิลประมาณ500กว่านะตัวเมื่อกี้นะดูไม่ผิดครับแล้วก็ฝั่งนี้จะมีพวก ทีเล็กคารโน่เต็ไมไปหมดเลยครับจับให้เลยกระตุยไปเธอระเบิดน้ำแข็งตายอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยทตุไฟทตุหินไปจตุยกระจายกันหมดตัวนั้นใช้อัลฟาเจนหรือเปล่าเนี่ยไอตัวสีขาวนี่เหมือนอัลฟาเจนมากๆาครับใช่จริงด้วยครับเราได้ฆ่าอัลฟาเจนไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรยังไงมันก็มาเกิดใหม่อยู่แล้วกระจุยไป เวลกันแบบย,ยาวๆครับวันนี้แล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะไปฆ่านิวหลอกรับรองวันนี้นิวหลอกตายแน่นอนผมให้สัญญาทุกๆคนเลยครับมันจะต้องตายแบบสาหัสฆ่ามันให้หมดแต่ว่าตอนเนี้ยพวกมึงตายกันก่นอนล้วกันในด้ดงน้สา์ก็จกตายกระตุยแล้วก็เฮ้ยเจอไวเวอร์อีกหนึ่งตัวครับเจอไวเวอร์อีกหนึ่งตัวตัวนี้เป็นตัวเมียเลยเมื่อสครับตายไปแล้วกันนะ เราต้องการตัวผู้ครับนี่จะเป็นตัวผู้แจ๋วเลยนะครับดันเป็นตัวเมียซะก่อนเรียบร้อยครับตายตาย,ตายอนาถไปเลยสองทีเท่านั้นมาดูกันว่ามันให้อะไรบ้างมันจะให้ของหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะมีของไม่เอ่ยสำรวจร่างกายมันไม่ได้เลยครับ ที่ตัวมันนะครับมีขวานนะครับอยู่หนึ่งอันแล้วก็มีชุดก,ก,กากๆนะครับเอาเนื้อมาแล้วกันเป็นเนื้อน่องที่ย่างแล้วนะครับผมไปไปลุยกันต่อดูนี่เป็นการเสียเวลาฆ่ามันได้หมดเลยไปอารวาสตอนนี้เลเวลเป็นไงเนี่ยเลเวลเกือบตันแล้วนะครับดูในเก์ที่น่าจะสู้กับนิวหลอกได้แล้วครับตอนนี้ดาเมจอยู่ที่6 3 6 5นะครับผมจัดไปเพื่อนจัดไปเดี๋ยวขออีกสักทั้นหนึ่งแล้วกัน พออีกสักหนึ่งขั้นนะครับขั้นเดียวเท่านั้นโ้แชมเปี้ยนเพื่อซอลกระตูไปเลยไม่ได้ดูตายให้หมดคนก่อนนี้เลนน้สาวมันเกิดเยอะไงเดี๋ยวมันก็มาเกิดใหม่อยู่ดีเ่นตุง้งเบสตอนนี้เราวนมาหนึ่งรอบแล้วนะครับเคลียร์แล้วโอเคได้เลเวลตามที่ผมต้องการแล้วครับ เอาเป็นว่ายัาางไงเดี๋ยวเราไปรวบรวมกองทัพที่เหลือนะครับแล้วก็ไปฆ่านิวหลอกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเอาละครับผมและนี um ่ก็คือโฉมหน้านะครับกองทัพที่เราจะไปตามล่านิวหลอกในวันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยมังกรไฟแล้วก็ไวเวิร์แล้วก็มังกรน้ําแข็งนะครับแผนการของเราในวันนี้นะครับผมจะขี่นะครับผมผู้ไปแล้วก็ให้มังกรไฟกับมังกรน้ําแข็งนะครับเป็นหน่วยเสริมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเซตให้มันโจมตีนะครับเป้าหมายของเราไว้ก่อนนะโอเคเรียบร้อยครับ ตามมาตามมาค่าพลังทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดยวอะไรเนี่ยอะไรอะไรกันอุย้ยเกิดศึกครับยังไม่ทันไปลุยเลยครับเกิดศึกเรียบร้อยโอ้โหแล้วทีนี้กูจะขึ้นมังกรยังไงเนี่ยลำบากอีกไอชมพู่นี่ขึ้นยากมากๆเลยครับขอบอกต้องรอมลงจอดอีกพักนึงอีกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปตามล่านิวหลอกนี่ต้องหาวิธีขึ้นชมพู่ให้ได้ก่อน อะไรมันจะยากเย็นบบน,นี้ไอ้นอกเวนเมื่อกี้ตัวเดียวแม่งปวดน,น่าจะขึ้นได้แล้วครับตรงนี้เวลาลงจอดมันก็จอดไกลด้วยครับโอเคไปพวกเราไปลุยกันนิวหลอกมันน่าจะอยู่ในบริเวณเกาะน้ำแข็งแถวแวนี้แหละครับไม่น่าจะไกลเท่าไหร่ตามล่ามก่อนครับผมขึ้นเขามาแต่ว่าตอนนี้ที่ผมห่วงก็คือเลเวลมันนลยท เพราะว่าผมใส่มอดความยาก50บวกไปแล้วนะครับดเดว่ลมันน่าจะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวต้องหาก่อนขึ้นมาทางนี้พวกเราเฮ้ยเจอพอดีเลยครับโอ้โหสีมึงเอาไงดีวะเนี่ยพวกเราทุกคนเตรียมตัว,วผมพูชาร์จชาร์จไปก่อนหนึ่งทีเป็นไงเพื่อนเป็นไกลอุ้ยกัดโตดแรงอุ้ยตายแล้วเหรอโอ้โหตายแล้วครับ มันจะตายไวปานนั้นวะล้วพวกลูกแกว้วอะลูกแก้วอยู่ไหนวะมันตายแล้วครับแต่ไม่รู้ลูกแก้วอยู่ที่ตัวไหนโอ้โหนิ้วหลอกตายง่ายมากๆาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาหาดูก่อนดีกว่าว่าลูกแก้วเราอยู่ที่ตัวไหนไม่น่าเชื่อครับไม่ถึง5าวิอะไม่ถึง5าวิตายเจอกองทัพสุดโหดเข้าไปครับลูกแก้วอยู่ที่ตัวไหนเอ่ยตัวนี้ไม่มีเฮ้ยมันได้ ดาวมาด้วยนี่หว่าที่ตัวผมก็มีอ๋อมันได้ดาวมาหลายอันเลยครับดาวตอนนี้มันกระจายไปเลยเหรอตัวไหนมาก็คือตัวนั้นได้ดาวหรือยังไงอ๋อนี่ครับเจอลูกแก้วแล้วครับลูกแก้วได้มาเพียบเลยครับผม <c oughs> โอ้โหโคตรเยอะเยอะมากๆา,กากได้มาเยอะแบบสุดๆเด,ดเวลผมก็ยังไม่ตันเลยนะเ <c oughs> มื่อกี้ขนาดว่าฆ่านิวหลอกไป <c oughs> เดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรจะเอาน่นตายกันไปดีตายกันไป เรียบร้อยกระจายเลยโอเคครับสาหรับภารกิจล่านิวหลอกของเราในวันนี้นะครับจบสิ้นแบบง่ายดายมากๆครับนิวชิลไม่น่าเชื่อเลยว่ากองทัพชุดนี้จะฆ่านิวหลอกได้สบายมากๆโอ้โหแปลว่ากองทัพภาคพื้นดินนะ่ะไม่สามารถที่จะทําอะไรมันได้เลยนะไม่น่าเชื่อครับโอเคเอาเป็นว่าเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่าครับผมก็สําหรับไอเจ้านกไฟตัวนี้นะครับผมจะให้มันเป็นนิวหลอกเลยด้วยกนันนะครับดาวที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับคือสกินเราสามารถที่จะใส่ให้มัน กลายเป็นวอร์เดนได้นะครับผมนี่เลยครับมันก็จะดูเท่ขึ้นอนะลังการมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะให้ชื่อว่านิวล็อกนะครับผมจัดไปโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะพามันไปเวลด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ค่าพลังของมันเดิมๆที่จับได้วันก่อนนะครับมีเลือด3850น้ําำหนัก539ดาเมจ261ถือว่าน้อยมากๆากเลยครับผมแต่ว่าจะให้มันรับตำแหน่งวอร์เดนพังๆเลยด้วยกัน ขออัพเป็นน้ำหนักไปก่อนครับสัก2ขั้นแล้วก็ดาเมจสักขั้นหนึ่งแล้วก็สปีดนะครับแค่นี้ก่อนโอเคก็เดี๋ยวจะเวลแถวแถวนี้แหละครับผมก่อนอืึ่งก็คือต้องลงก่อนนะครับเวลาเราอัพน้ำหนักแล้วมันยังช้าอยู่นะบางทีมันบั๊กครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับไวเรียบร้อยก็จะเจอลูกกวางนะครับเต็มไปหมดเลยจัดไปจัดการฆ่าตัวพ่อตัวแม่กันก่อนแล้วกันเฮ้ยอื่นใช้ได้นี่ว่าตัวเล็กตัวนี้อื่นใช้ได้ครับ ตัวเล็กนี่ก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยเนี่ยชมพู่ยังหาที่จอดไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยเกือบสิบนาทีแล้วนะเนี่ยดูอีกแบบแมมมอสด,ดูดิทู่กับแมมมอสได้หรือเปล่าไอ้แมมมอสเหนียวใช้ได้นี่หว่าไม่ธรรมดาครับมันตีเราโคตรแรงเลยนะเนี่ยถ้ามันตีแรงมันจะขึ้นเป็นกระพริบสีแดงๆนะครับผมจัดไปเพื่อนจัดมาเลยเพื่อน สู้ได้สบายสบายจะุยไปมาแลดต่อเลยจริงๆแล้วตัวที่เข้ากับนิวหลอกที่สุดผมว่าน่าจะเป็นอาเจนธาน้ำแข็งนะเพราะว่ามันเป็นลำแสงสีขาวไงน่าจะดูสวยกว่าเดี๋ยวขออัดดาเมจไปเลยแล้วกันครับดาเมจเอาไปที่หนึ่งมืนแล้วก็เลือดอเลือดเอาไปที่ห้าแสนเลยแล้วกันครับผม สตามมีน่าโอเคแล้วแล้วก็สปีดสปีดเอาไว้ที่300ดีกว่าถ้าได้นะถ้าได้ขอ300ไม่ได้ไม่เป็นไรตอนนี้ได้แค่280ครับโอ้ไวสุดเลยครับโอ้อย่างนี้แหละโหชอบมาลุยกันไปปุยไปฆ่ามันให้หมดฆ่ามาันให้หมดผมกะว่าจะใช้เวลาฆ่านิวตออกประมาณ10นาทีนะเนี่ยาร์นเนี้ยไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะฆ่าแค่1ิวิเท่านั้นเองเป็นการประเมิน สถานการณ์ที่ผิดมากมากตายไวเกินไปโอ้โหใครจะไปรู้ว่าแม่งรอบที่แล้วผมลุยกับมันเป็นชั่วโมงเลยนะแต่ว่าตัดลง YouTube แค่ไม่กี่นาทีนะครับแต่ว่าสู้กับมันประมาณชั่วโมงกว่าได้แต่ว่าสู้ไม่ได้ก็เลยต้องจบตัดจบแบบง่งายๆเลยครับนั่นอะไรเนี่ยสามอัลฟาดายวู้อ่ะลำแสงโผล่ขึ้นมาแล้วครับน่าจะใช่ครับผมมาจากตัวไหนเอ่ย ตรงน,นี้ป่ะสีขาวนี่ป่ะอุ้ยสีขาวนี่ใช้ได้ครับเป็นพรามไดบูฟนะครับผมหมาป่าระดับเทพโคตรอึดเลยโอ้โหไม่ธรรมดาเดี๋ยวเดี๋วเดี๋ยว,ยวแม่งกัดกระเด็นด้วยเรากัดมันโคตรยากเลยเพราะว่าสปีดเราไวไงทำไมมันอึดขนาดนี้วะเนี่ยดาเมจเราก็ไม่ใช่น้อยๆเนีดาเมจเราหนึ่งหมืนะ่นมันตีเราโคตรแรงเลยครับเลือดผมเหลือ3ล้านกว่าเดี๋ยวอัพดาเมจลัวๆก่อน ตรงนี้อืดใช้ได้เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าโคตรโหดเลยเดี๋ยวอัดดาเมจไปเลยแล้วกันครับดาเมจไป27,000มาลุยกันต่อเพื่อนวุ้นกัดกระเด็นเลยอ่ะอย่าให้โมโหนะโมโหเดี๋ยวไปเอาชมพู่มานะทำเ,เป็นเล่นไปกัดมันไม่โดนด้วยหว,ว่าอุ้นกัดเราจะตายแล้ว嘛วตามาได้จริงตามาเฮ้ยกวางเลนเดียนีว่ว่ะตามาได้จริงตามาดิไม่กล้านีว่ว่ากัดแรงสดุสด มายังไม่ตายแม่งโคตรเหนียวเลยเดี๋ยวมากๆแล้วเรากัดมันไม่ค่อยโดนด้วยมันไว ooh, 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 นอไู <c oughs> ้วิตีรัเลยเกือบตายแล้วครับแม่งเสียกไปเสียวิตีโดนกวางเลนเดียอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาเกิดใหม่มเจอกับชมพู่หน่อยไหมไอพวกโหดๆเนี่ยกูชอบเปลี่ยนครับลบไม่ไหวครับต้องเจอกับตัวนี้ครับ ไวเวิร์นมหาโหดนามว่าชมพู่ครับยอดญิงแห่งเมืองกรไปลุยกันเด็บตัวตายได้เหมือนูจะสง่งไปโลกหน้าอยู่ไหนตัวไหนที่ว่าโหดขอชมพู่ดูหน้าหน่อยดิหน้าตามันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นแบบไหนทีเดียวตายโอ้โหไม่โคตรโหดเลยผมว่านิวหลอกเนี่ยดวงตัวตวกับชมพู่ก็สู้ชมพู่มพไม่ได้เอาจริงๆ ผู้นี้คนไฟใส่มันไม่น่าจะเกิน10ทีครับเพราะว่าเมื่อกี้ทีแรกที่เปิดโจมตีใส่มันเป็นการโจมตีของชมพู่นะแล้วก็ไอ้พวกนั้นมาซ้ําไม่เท่าไหร่ครับชมพู่เผาวีสองาดไฟท่าน้ําแข็งซ้าอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองก็จบเกมแล้วครับผมโอเคงั้นเอาเป็นไว่าไงในพาร์ทนี้นะครับเราทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ก็แล้วกันสําหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ